สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็เตรียมตัวนะคะ ที่จะออกไปทานข้าวข้างนอก เตรียมตัวที่จะไปท่องราตรีแล้วจ้าหัวหิน ไปท่องราตรีที่หัวหิน <laughs> พูดไม่ชัดเลยพูดไม่ชัดเลยนะคะ เด็กบ้านนอกเข้ากรุงอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้จะไปทานข้าวนะคะ แล้วก็จะพาทุกคนไปเดินเล่น เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนแล้วนะคะ ไม่มีอะไรมากสำหรับช่อก็แค่หนักลิปสติกนิดนึง แล้วก็ หวีผมใส่เสื้อธรรมดา ช่อเป็นคนที่แบบว่าไม่ว่าจะเป็นเสื้อทำงานเสื้อเที่ยวอะไรก็แล้วแต่คือตัวเดียวกันหมดเลยค่ะทุกคน วันนี้ช่อกับแฟนก็จะไปออกท่องราตรีนะคะ ซึ่งจริงๆอ่ะเราเคยคุยกันแล้วว่า เราจะไม่ค่อยออกกันนะคะ คือเราตอนที่ช่อมาหัวหินวันครั้งแรกเนาะที่ก่อนที่จะบินไปศรีสะเกษก่อนที่จะไปศรีสะเกษอะเราก็มาหัวหินแล้วล่ะ เราไปทักทายคนที่เรารู้จักที่นี่เราเคยทำงานด้วยกันเราเคยรู้จักกันนะคะช่อก็ไปทักทายกันหมดแล้ว แต่ว่าตลอดระยะเวลา 3-4 ปีช่วงที่มีโควิดอะคือทุกคนก็คือกระจายกันหมดเลยค่ะจากเพื่อนจากฝูงจากเจ้านายอะไรเงี้ยคือทุกคนเปลี่ยนหมดเลยจากเจ้านายก็เป็นคนธรรมดาไม่มีอะไรจากลูกน้องธรรมดาจากแต่ก่อนที่เป็นลูกน้องเขาตอนนี้ก็เป็น เจ้าคนนายคนอะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนเปลี่ยนไปหมดเลย ช่วงที่มีโควิดมานะคะ คือโควิดเหมือนว่าเป็นช่วงที่แบบว่าคัดสรรคนอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนด้วยความที่วันนี้นะคะช่อยังไม่ได้ ออกไปเที่ยวเลย ก็อยากจะอ้อน แฟนนะคะ บอกว่าพาฉันไปท่องราตรีหน่อยได้ไหมอาจจะไปเดินดูนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ก่อนที่จะไปเดินนะคะ ต้องไปเติม เขาเรียกอะไร เติมท้องก่อน <laughs> กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะ ก็ไปคือไปทานข้าวก่อนนะคะ ทุกคนก่อนที่เราจะไปท่องราตรีนะคะ เดี๋ยวไปทานข้าวกันก่อนเนาะแต่ว่าช่อยังไม่รู้เลยว่าเราจะไปร้านไหนนะคะ เพราะว่าตอนที่ไปร้าน หนึ่งอะ ช่อดูด้วยความที่ช่อน่ะ ไม่ได้ดูป้ายราคา ผัดผักบุ้งทุกคนจานละ200ซึ่งมันแพงมากมันแพงเวอร์มันแพงเกินไปมันแพง แล้วปลาหมึกอะตัวเดียวอะค่ะ480อันนี้ด้วยความที่ช่อนะไม่ถามราคาเองนะคะ ใครที่มาเที่ยวหัวหินแล้วเข้าไปร้านอาหารนะคะ ขอดูราคาขอดูป้ายบางร้านนะคะ บอกเลยว่าปิดป้ายราคา แต่บางร้านคือไม่ติดค่ะทุกคนพอเช็คบิลออกมาคือแทบอ้วกอะจริงๆนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นประสบการณ์นะคะ 1เราไม่ได้ถามราคาแล้วก็ ไม่ได้ขอพนักงานดูด้วยแหละ เราก็เห็นแค่ว่าเมนูมันน่าทานมันคงจะราคาไม่หนักหรอกอะไรเงี้ย คือผัดผักบุ้งไฟแดงอ่ะช่อคิดว่ามันน่าจะ 90 หรือ100อะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้ไม่ใช่จากจานละ200ค่ะ วันนี้ก็เลยแก้ตัวใหม่ค่ะ จะเดินไปดูว่าร้านไหนพอเราเข้าได้บ้าง ร้านไหนที่เราพอเข้าได้บ้างไปค่ะ กลางคืน ก็เข้าไปในซอยเหมือนเดิมนะคะ ซอยที่เราไปทานอาหารเช้ากันเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ บรรยากาศมันจะต่างกันนิดนึงนะ เพราะว่ากลางวันกับกลางคืนนะเนาะ อันนี้ซอยที่ว่าเราไปทานอาหารเช้ากันนะคะ ก็จะเป็นซอยนี้ ตอนเช้าๆคือไม่มีอะไรเลยทุกคน เข้าไปในซอยนี้นะคะ แต่ว่าเราจะไปตรงค่ะวันนี้ โอ้ jättestora mobil เนี่ยค่ะทุกคนร้านนี้บอกเลย ระวังนะคะ เนี่ย <laughs> สรุปแล้วชอบมาได้ร้านนี้นะคะ Thai Food Restaurant นะคะ สยามฟู้ดคลับนะคะทุกคน เริ่มมาก็คือ appetizer เลย appetizer salad and soup นะคะ มันมีภาษาไทยให้อ่านด้วยเด้อ ร้านนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตดูเมนูก่อนนะจ๊ะ ของชอบมาแล้วนะคะกะเพราหมูกรอบ โอ้จานใหญ่มาก อันนี้กะเพราไออะไรนะคะว่าเห็ดเหรอ พะแนงเอ้ยมัสมั่นไก่ กับข้าวเราก็ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เนาะขออนุญาตทานข้าวก่อนนะจ๊ะ